คอลัมน์ คนปลายซอย พล่านกันเองจนพัง ท่านว่าที่นายกพิธาครับ หมู่นี้ท่านไม่ซ่าเหมือนโซดาเปิดขวดใหม่ๆเลยนะครับ ไม่เอาน่า โซดาตายไม่ดีหรอก แฟนๆสุราเสรีเขาจะเซ็ง เพราะเติมลงไป ปร่าเหมือนน้ำล้างตีน ก้าวไกลเป็นพรรคตรวจสอบไม่ใช่หรือ เห็นตรวจสอบดะ ไม่เว้นกระทั่งงบประมาณสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เว้นตรวจสอบ เห็นมีแต่คดีแม่สมพรธนาธรพี่สาว รุกป่าสงวน กับคดีน้องชายว่าโดยสินบน 20 ล้าน เจ้าพนักงานทุจริตที่ดินสินทรัพย์เท่านั้น น่าจะส่งแอคคาโปนวิโรจน์ไปตรวจสอบตำรวจหรืออัยการดูหน่อยนะว่า มันติดอยู่ขั้นตอนไหน จะ10 ปีแล้ว คดีจึงยังไม่ไปถึงศาล ที่คดีเอ๋ปารีณารุกป่าแล้วก็ แหม แจ้งปุ๊บจับปั๊บฟันฉับทันที พ้นสภาพสส ถูกตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิต คดีอาญาว่าด้วยโทษคุกตามมาเป็นพรวน หรือกับนายกประยุทธ์ตอนเป็นรัฐบาลอำนาจเต็ม ถ้าจับแก้ผ้าตรวจได้ ก้าวไกลคงทำไปแล้ว เพราะช่วงนั้นเห็นทั้งตรวจทั้งสอบทุกอิริยาบถ กระทั่งจะตดก็แทบเอาเครื่องมาตรวจจับ ว่าสร้างมลพิษภาวะ เข้าข่ายผิดมาตราไหน ตรวจแค่นายกไม่พอ ยังลามปามไปถึงบิดาท่านด้วยซ้ำ แล้วนี่พิธาแค่เห็นเงาเนื้อในน้ำ เที่ยวเดินสายโอ้อวดตัวเองไปทั่วบ้านทั่วเมือง ผมนายกคนที่30ของประเทศไทย แต่พอถูกตรวจสอบเรื่องถือหุ้นสื่อไอทีวีเข้าหน่อยเท่านั้น
ในเรื่องพูดรายละเอียดก็คงจะต้องรอความเห็นจากกกต.มี
เป็นไงล่ะ
แต่ถ้าเกิดจะถามเกี่ยวกับภายในครอบครัว
แรกๆยังปากแจ๋ว
เนี่ยก็เป็นการมรดกตั้งแต่คือ
สื่อนักวิชาการ จารย์มหาลัย
ญาติ
ช่วยกันอุ้มไข่พ่อส้ม
ก็แต่ละเรื่องแต่จะเป็นการมรดกตาม
อุ้มไปอุ้มมาชักหนัก
หลักฐานนั้นนะครับ แล้วก็
เพราะเป็นไข่ไส้เลื่อน
การที่ยังเคยพูดออกไปแล้วก็อย่างที่ได้ชี้แจงเมื่อตะกี้นะครับในการจัดการมรดก
เมื่ออุ้มไม่ไหว ขบวนการออกลายออกสันดานโจรทันที
ก็เราก็ดำเนินตามศาล จนกระทั่ง
ไอ้ตาปลาดุกเจ้าของแผนชั่วร้าย ปฏิวัติชนิดขุดรากถอนโคนขู่ฟอด ถ้าพิธาก้าวไกลไม่ได้เป็นนายก ไฟจากเหนือจรดใต้จะลุกพรึบ เหนืออีสานบอก ดี กูจะได้เผาข้าวหลาม ใต้บอกไม่ต้องก็ได้ ไฟบ้านกูลุกทุกวันอยู่แล้ว เมื่อขู่ไม่มีใครสน ก็ไปเค้นกกต.ให้รีบประกาศรับรองสส.อยากเข้าไปเป็นรัฐบาลไวๆ ความเจริญจะได้กระจายกลิ่นฟุ้ง กกต.ไม่ได้บอก ก้าวไกลมีสส151มิใช่หรือ งั้นเอาอาญามาตรา151 โทษคุก 1-10 ปี เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง 20 ปีเป็นออเดิร์ฟไปก่อน โทษฐานผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เนื่องจากขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้สมัครรับเลือกตั้ง หรือทำหนังสือยินยอมให้พรรคการเมืองเสนอรายชื่อ เพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ เท่านั้นแหละ พระเอกยี่เกมุดเข้าฉากเงียบฉี่ มีแต่ติ่งส้ม สื่อ นักวิชาการ จานสาวกส้ม ประเภท3 โลร้อย ออกมาสร้างกระแสเบี่ยง มีขบวนการล้มพิธาไม่ให้เป็นนายกบ้าง มีการปลุกผีไอทีวีขึ้นมาใหม่บ้าง ตอนนี้ก้าวหน้าก้าวไกลไปถึงขั้นปลุกกระแสว่า ขั้วอำนาจเก่าชักใหญ่วางยา หวังชิงความเป็นรัฐบาล โถโถ เจ้าหนูน้อยเอ้ย เม็ดพริกเจ้าอย่างจ้อย คิดได้ทำได้ตามประสาเด็กมีปัญหาเท่านั้นแหละ ตรวจสอบคนอื่นได้ พอถูกตรวจสอบบ้าง ร้องเอ๋ง โทษคนโน้นแกล้ง คนนี้วางยา แล้วคลิปกระจอกกระจอกนั่นน่ะ มันช่วยฟอกผู้ร้ายให้กลายเป็นพระเอกไม่ได้หรอก บอกให้ด้วยเวทนา ไอทีวีนั่นน่ะ อย่าปลุกผีขึ้นมาเชียว ขอร้อง ไม่ใช่อะไรหรอก ฟื้นวันไหนก็ต้องยุบไทย PBS ไปวันนั้นนะสิ แล้วแก๊งส้ม แก๊ง NGO แก๊งนอนกิน แก๊งปฏิวัติแบบขุดรากถอนโคน จะไปอาศัยสิงอยู่ที่ไหนกันล่ะ เพราะไอทีวีเป็นเชื้อเกิดของไทย PBS สมัยรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ยึดสัมปทานไอทีวี แล้วให้กำเนิดไทย PBS ขึ้นมาแทน เป็นหน่วยงานของรัฐ มีสถานะเป็นนิติบุคคลมหาชน จัดตั้งตามพรบองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2551 ใช้งบประมาณประจำปีจากการจัดเก็บภาษีเหล้าและบุหรี่ โดยไม่เกินปีละ 2,000 ล้านบาท เนี่ย ถ้าไอทีวีฟื้นกลับเป็นของบริษัทไอทีวีตามเดิมได้ รัฐบาลก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินปีละ 2,000 ล้านให้มีสถานีโทรทัศน์ของรัฐ คอยจิกคอยกัดรัฐ สร้างทัศนคติโน้มน้าวให้คนเกลียดชังรัฐอีกต่อไป เพราะไอทีวีเมื่อฟื้นมา เขาก็อาจทำหน้าที่นั้นแทนได้ โดยที่รัฐบาลไม่ต้องจ่ายค่าชังชาติให้ 2,000 ล้านบาทต่อปี ตรงกันข้ามจะได้ค่าสัมปทานเข้ารัฐแทนด้วยซ้ำ นี่พูดเล่นในเรื่องจริงหรอกนะ แต่สำนึกกันบ้างก็ดี พวกจิตคดไม่ต้องกลัว ยังไงยังไงรัฐบาลเขาก็ไม่ทุบหม้อข้าวใบนี้แน่ ในความดูเหมือนบ้านเมืองตอนนี้สับสนอลหม่าน คล้ายว่ารัฐบาล8พรรคที่มีก้าวไกลพิธาเป็นแกนนำ
ในเรื่องหุ้นรายละเอียดเนี่ยคงจะต้องรอฟังอย่างเดียวนะครับว่าทางกกตจะเรื่องมาอย่างไงแต่ถ้าเกิดจะถามเรื่องเกี่ยวกับภายในครอบครัวขอิงผมเนี่ย
มีปัญหา จนเกิดมลพิษภาวะทางการเมือง เผ นๆก็ประมาณนั้น
ก็เป็นผู้จัดการมรดก
แต่ถ้าเรามีสติ
ที่เมื่อศาลอนุญาต
ถอยห่างจากข่าวสารบิดเบี้ยวและเลอะเทอะ
ครับว่าศาลอนุญาตเมื่อไหร่ผมผู้จัดการมรดกตาม
จากพวกปัญญาเชิงปฏิบัติสักนิด
คำสั่งศาลแบบนั้นนะครับ แล้วก็ การที่จะโอนหุ้นออกไปแล้วก็อย่างที่เรียน
จากนั้น ใช้สายตาด้วยกฎเกณฑ์กติกามองกลับเข้าไป
รัฐบาล ฉะนั้นการเป็นผู้จัดการมรดกของผมก็เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อศาลสั่ง
ก็จะเห็นว่า
ตั้งแต่ ผมโอนหุ้น
มันไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาเลย
เป็นประธาน การ
เอาดูเลือกตั้ง 14 พฤษภา รุ่งขึ้นก็รู้คร่าวๆแล้ว ก้าวไกลได้รับเลือกตั้งมากสุด 151 เสียง ทุกพรรคทั้งหมด ไม่มีใครเกี่ยงงอน ไม่มีใครขี้แพ้ชวนตี ไม่มีใครออกมาพูดจากกวนตีนพรรคชนะอันดับหนึ่ง ก้าวไกลประกาศเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลได้ราบรื่น เพื่อไทยพรรคอันดับสองโดยเสียง 141 เมื่อก้าวไกลชวนร่วม8พรรคตั้งรัฐบาล ก็พับเพียบรับสนอง มีข้อแม้เพียงว่า ร่วมด้วย แต่ไม่ขอร่วมในการพูดจาดำเนินการอะไรกับการทำหน้าที่จัดตั้ง ฝ่ายรัฐบาลเดิมคือรัฐบาลประยุทธ์ ทั้งพลังประชารัฐ ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา รวมไทยสร้างชาติ เข้าแถวเปิดทาง ผายมือให้ก้าวไกล เชิญจัดตั้งได้ตามสบาย ไม่เกี่ยงงอน ไม่เล่นแง่ ไม่ยืนแข่งขัดขาด้วยประการทั้งปวง สรุปทุกอย่างราบรื่น ทางเปิดโล่งให้ก้าวไกลตั้งรัฐบาล มีเพียงเสียงจิ้งจกทักเท่านั้น นายเรืองไกรเข้าทำหน้าที่ตรวจสอบตามวิถีของเขา พบหลักฐานพิธาถือหุ้นสื่อไอทีวีจึงไปร้องให้กกต.ตรวจสอบ เท่านั้นแหละ ทั้งพรรคส้มทั้งติ่งส้ม พล่านกันเอง ประหนึ่งสิ่งมีชีวิตแต่ไร้สมอง เช่นราเมือก พ่นพิษตลบกลบเมือง แล้วก็พาโลไปถึงกกต.ว่าประกาศช้าบ้าง จะฟ้องจะปลดกกต.บ้างต่างๆนานา ทั้งที่มีกติกาเป็นกรอบให้กกต.ทำงานอยู่แล้ว2 เดือน คือหลังเลือกตั้ง ภายใน2 เดือนเมื่อตรวจสอบผลได้สสถึง 95% แล้ว ให้ประกาศรับรองไปก่อน เพื่อเปิดประชุมสภา แล้วนี่กี่วันล่ะ วันนี้ 14 มิถุนายนก็1 เดือนพอดี ไม่ถือว่าช้า ยังเหลือเวลาอีกตั้งเดือนด้วยซ้ำ แต่กกต.ก็บอกแล้ว จะประกาศรับรองภายในมิถุนายนนี้ อ้าว แล้วบอกสิ ตรงไหน ใคร จัดฉากหวังไม่ให้พิธาเป็นนายก และตรงไหนที่ว่าขั้วอำนาจเก่า เดินเกมหวังชิงส้มหล่น ไม่เห็นมี มีแต่ก้าวไกลและพวกกันเองนั่นแหละ ร้อนตัวร้อนท้อง เรื่องหุ้นสื่อ แล้วเที่ยวพล่านผ่านโทษคนโน้นคนนี้ ถึงขั้นปลุกระดมลงถนน พูดถึงส้มหล่น จะสอนให้ไอ้หนู ดูและศึกษากลเกมเพื่อไทยเขาโน่น เห็นไหม พิธาจะแถลงอะไร เพื่อไทยเอออตามไปทุกเรื่อง เพื่อไทย 141 เสียงนะหรือ เขาจะมากินน้ำใต้ศอกเด็กวันซืน โถเอ้ย เจ้าเด็กน้อย รู้ไหมทำไมเพื่อไทยจึงเล่นบทพี่ชายที่แสนดี เพราะเขารู้นะสิ ว่ารายการนี้นอนรอได้เลย เดี๋ยวส้มก็หล่นเข้าปากเอง คอลัมน์ คนปลายซอย